โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมารื้อเรือนไมล์กันนะครับ อาการก็คือวัดรอบไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู เสียบกุญแจ สตาร์ท นี่ครับวัดรอบมันไม่ขึ้นนะครับ นี่เครื่องติดแล้วนะ วัดรอบไม่ขึ้นโอเคดับเครื่องก่อน เดี๋ยวมารื้อกันผมซ่อมไม่เป็นนะผมบอกก่อนว่าผมจะส่งซ่อมโอเคเดี๋ยวมาดูวิธีรื้อกัน โอเคนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ ครึ่งปีนะครับก็ประมาณ6เดือน ก็ นี่แหละไปหามือสองมานะครับแต่สภาพโดยรวมเนี่ย เอาเป็นว่าของผมสวยกว่านะ เอาผมจะรื้อแต่วัดรอบไอความเร็วความร้อนน้ำมันเนี่ย ไว้ที่เดิมแล้วก็ สนใจก็มีคนสนใจก็ปล่อยขายไป ราคาไม่โหดนะครับเพราะวัดรอบมันเสียโอเคมารื้อกัน เรียบร้อย สังเกตดูได้เลยว่า ตัวนี้เนี่ย จะเป็นตัว K แต่ตัวนู้นเนี่ยจะเป็นเลข 10 ก็ความหมายผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไรอ่ะ ใครรู้ช่วยตอบหน่อย แล้วก็ที่แตกต่างกัน อันนี้ เป็นธรรมดา ตรงนี้มี T18 เห็นไหม คือมันต่างกันยังไงอะไรรุ่นไหน ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยครับ เดี๋ยวเอาตัวเนี่ยไอตัว 260,000 ของผมเนี่ย ไปใส่รถ เพราะว่าที่ผมเปลี่ยนวัดรอบอย่างเงี้ยเพื่อเลขไมล์นะครับ ผมไม่อยากกอไมล์หรือเขี่ยไมล์นะ อันนี้ 399,724 กิโล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้ที่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ABS หรือเปล่า หรือถุงลมหรือเข็มขัด อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ของผมไม่มี โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะมา ลองกัน เดี๋ยวประกอบกลับเข้าไป รู้ว่าวัดรอบขึ้นหรือไม่ขึ้น เทสกัน โอเค เสียบปลั๊กอะไรไฟติดหมดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวลอง start the engine เดี๋ยวว่าง start อาจจะมองไม่เห็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเห็นไหมเอ่ย มาแล้วนะ สังเกตได้ว่าไอ้ขอบสีแดงเนี่ยมันไม่เต็มวงนะครับ <laughs> น่าจะเกิดจากการที่มันไม่ตรงรุ่นนี่แหละ มันทำให้ขอบสีแดงเนี่ยโดนไอ้เจ้ากรอบไมล์เนี่ยกินเข้าไปเล็กน้อย เนื่องจาก มันอาจจะต่างกัน นิดนึง แต่ก็ใส่กันได้นะครับ ดูสิ มันก็ขึ้นนะ ไหม โอเค จบครับ บ๊ายบาย เข็มรอบขึ้นแล้ว เดี๋ยวไปแซดกัน